ถ้ารักช่องของน้าจอนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับผม ขอบคุณครับสำหรับคลิปสองนี้นะครับ อธิบายการเล่นแบบละเอียดจะอยู่ตรงกลางคลิปก่อนเข้ารอบที่สองนะครับ ผมทำปักหมุดไว้ข้างล่างไว้กดข้ามนะครับ ก็ลองไปกดกันดูนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆท่านไหนเล่นได้แล้วก็ลองมาเล่นตามกันดูในรอบแรกนะครับผม One, two, three, four.
ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใครคนเดียวนี้นั้นไว้ใจยากมีแต่ผมที่ไว้ใจได้ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใครอยากให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม ถ้าครับ ไม่รู้ว่าคุณชื่ออะไรแต่คุณนั้นน่ารัก ไม่รู้ว่าคุณนั้นเป็นใครแต่ผมมาชอบครับ จะให้ผมบุกน้ำลุยไฟผมตอบว่าได้ครับ แบบว่าไม่เที่ยงสักคำเลยอย่ายิ้ม เดี๋ยวผมตายถ้าคุณยิ้ม ผมละลายถ้าคุณยิ้ม และใครตายขอเป็นผม จะได้ไหม ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใครคนเดียวนี้นั้นไว้ใจยากมีแต่ผมที่ไว้ใจได้ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร อยากให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม
Baby, what's up? เจอกันครั้งแรกก็ทำหัวใจจะตึงตาสมมติเธอทำบ้าตายจะไปด้วยกันไม่ว่าแกตอนที่คุณทำไมจะหาย my baby และต้องจะอยู่ในติ๊กต็อกให้เธอเป็นคิดต่อ The baby what you want เธอต้องการอะไรเดี๋ยวพี่จะหามาให้จะเป็นจะบ้าจะบงจะบ้าจะต้องฉันเอาไว้เอาไว้ใส่ ตัวของเธอนั้นยังไม่มีใคร แค่นั้นตัวของฉันก็ดีใจ อย่าเพิ่งมีแฟนเลยดีไหม กำลังจะไปทักแล้วทัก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 
เดี๋ยวผมตายแค่คุณยิ้ม ผมละลายหากคุณยิ้ม และใครตายขอเป็นผม จะได้ไหม ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใครคนเดียวนี้นั้นไว้ใจยากมีแต่ผมที่ไว้ใจได้ ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร อยากให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม
ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม อ่าสำหรับการเกานะครับ ผมกับเพื่อนๆนะครับ มาดูที่มือขวากันก่อนนะครับ วิธีการเกานะครับที่มือขวาก็ง่ายๆนะครับ ผมที่สาย หก ห้า และ สี่ เราจะเรียกว่าสายเบสนะครับผมถ้าผมบอกว่าดีดสาย หก หรือสาย ห้า สาย สี่ ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้นิ้วโป้งดีดนะครับผม ส่วนสาย สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็เรียงตามลำดับเลยนะครับผมก็คือนิ้วชี้ดีดสายสามนะครับ นิ้วกลางดีดสายสอง นิ้วนางดีดสายหนึ่ง แค่นี้นะครับผม วิธีการเล่นในเพลงนี้นะครับ ก็จะเป็นดึงแล้วก็ตบใช่ไหมครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการตบกันก่อนนะครับผมเอาฟังผมเล่นก่อนสักรอบนึงนะครับ อ่าเพื่อนได้ยินเสียงตบใช่ไหมครับ การตบนะครับเราจะใช้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับของนิ้วชี้กลางนางนะครับผมซึ่งเราจะต้องเกี่ยวหรือดึงอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เอาบริเวณที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้นะครับ ตบเข้าไปแค่นี้นะครับ ก็คือจะเป็นนะครับ อ่าก็ให้เพื่อนฝึกแบบนี้กันก่อนนะครับ ดึงตบ ดึงตบอ่าให้เสียงออกก่อนนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีก็คือ เราจะใช้บริเวณแถวๆนี้นะครับ ตบเข้าไปที่สายนะครับผม ก็คือ อ่าก็ใช้วิธีการไหนก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปฝึกตบให้เสียงออกก่อนนะครับผมไม่ยากครับ อ่าก็มาดูวิธีการเล่นข้างล่างนะครับ ตามกันนะครับผมก็จะเป็น <laughs> สี่คอร์ดง่ายนะครับ วนทั้งเพลงนะครับผมทั้งเพลงเลยนะครับ ทั้งเพลงเลยในหนึ่งคอร์ดจะเล่นดึงตบดึงดึงตบแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ทั้งเพลงเลยนะครับ ทั้งเพลงเลยจะเล่นดึงตบดึงดึงตบแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับอ่ามาดูข้างล่างก็ฝึกตามมาเลยครับอ่าจับคอร์ดแรกเลยครับ F major เซเว่น ครับตุงตุงตุง ที่คอร์ด F major ถ้าผมบอกว่าดึงเราก็จะมาดึงที่สาย สี่ สาม สอง หนึ่ง พร้อมกัน อ่าเล่นตามกันครับ three four ดึงตบดึงดึงตบมี F major หนึ่งตัวก็เล่นหนึ่งรอบครับ ดึงตบดึงดึงตบเปลี่ยนเป็น E minor ครับตุงตุ้ง ที่คอร์ด E minor ถ้าผมบอกว่าดึงเราก็จะมาดึงที่สาย หก สาม สอง หนึ่ง พร้อมกัน หาเล่นตามกันครับ three four ดึงตบดึงดึงตบเปลี่ยนเป็น เอ เซเว่น ครับ ตุงตุงที่คอร์ด เอ เซเว่น นะครับเพื่อสามารถใช้เป็นนิ้วชี้กับนิ้วนางนะครับหรือว่าใช้เป็นนิ้วกลางกับนิ้วนางก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดนะครับผมอ่าผมจะจับแบบใช้นิ้วชี้กับนิ้วนางก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะเข้าใจง่ายก็คือเป็นคอร์ด A ที่ยกนิ้วกลางขึ้นนะครับผมเพราะว่าถ้าเราเข้าใจง่ายๆนะครับ เอ เซเว่น ก็คือคอร์ด A ใช่ไหมครับที่เรายกนิ้วกลางออกแค่นี้นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะจับทั้งสองแบบสลับไปสลับมานะครับไม่ต้องตกใจนะครับที่คอร์ด A ถ้าผมบอกว่าดึงเราจะมาดึงที่สาย ห้า สาม สอง หนึ่ง พร้อมกัน หาเล่นตามกัน three four ดึงตบดึงดึงตบแค่นี้นะครับผมสี่ของง่ายบนทั้งเพลงครับ อ่ารอบนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นต่อเนื่องนะครับวนช้าสักสองรอบนะครับผมอ่าจับ F major เซเว่น เลยครับพร้อมไป ดึงตบดึงดึงตบ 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 ดึงตบดึงดึงตบอ่าก็มีแค่ครับผมสี่ของง่ายวนทั้งเพลงนะครับ อ่าสำหรับเพื่อนที่พอจะเล่นได้นะครับก็ไปเล่นตามผมในรอบที่หนึ่งนะครับส่วนเพื่อนที่กำลังเล่นนะครับก็ไปดูผมในรอบที่สองนะครับลองทำความเข้าใจว่าในแต่ละคอร์ดนะครับดึงตบสายไหนบ้างนะครับแล้วก็ลองฝึกช้าๆนะครับอาจจะลด speed ก่อนนะครับเป็นสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับเล่นให้คล่องก่อนแล้วค่อยเพิ่มความเร็วตามกันนะครับผมอ่าเพลงนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับผมก็ให้ฝึกไปเล่นตามเลยนะครับผมไปเลยครับ One, two, three, four. ดึงตบดึงดึงตบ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 ดึงตบดึงด ตบ ดึงตบดึงดึงตบ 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 ลอง ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม